Roithai Idea.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชฟนิดากับรอยไทยไอเดียอีกแล้วนะคะ ด้วยความที่ดามีคุณยายเป็นชาวต่างชาติ แต่ที่บ้านก็ชอบทานอาหารไทยมากๆ เลยทำให้ดาชอบเมนูฟิวชั่นเป็นพิเศษค่ะ วันนี้ได้เลยมีเมนูลูกครึ่งญี่ปุ่นมาฝากกันนะคะ กับแกงส้มผักรวมใส่เอบิฟรายค่ะ เอบิฟรายเนี่ยคือกุ้งชุบแป้งทอดแบบญี่ปุ่นนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มต้นโดยการนำน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยแกงส้มนะคะ ขอใช้เป็นกล่องใหญ่เลย เพราะว่าวันนี้มีกุ้งอยู่หลายตัวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของแกงส้มเนี่ย เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยกระชายค่ะ ใส่กระชายลงไปนะคะ และขออนุญาตชิมความเปรี้ยวนิดนึงว่ารสชาติเปรี้ยวพอหรือยังนะคะ ขอเพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ เราจะใส่น้ำมะขามลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวสัก1ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ผักนี่ก็เลือกใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แต่วันนี้ได้ขอใส่เป็น ดอกกระหล่ำนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มะละกอนะคะ พอผักสุกได้ที่นะคะ แล้วก็จะปิดไฟแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ กุ้งเอบิฟรายนี่นะคะ ก็คือกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นำเอบิฟรายของเราจัดใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลูกครึ่งของนิดา แกงส้มผักรวมทานคู่กับเอบิฟรายค่ะ สำหรับเมนูดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามนิดากับรอยไทยไอเดียนะคะ
Roithai Idea
Ampolfood The Healthy Taste.